สวัสดีค่ะ เมษายนนี้พลอยขอฝากโปรโมชั่นใหม่ โปร รักษ์โลก คลายร้อน สำหรับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการเป็นเจ้าของฮุนไดทั้ง Creta SEL และ SE Staria Premium รุ่นใหม่ Staria SEL และ S และ H-1 Elite NS นะคะ
ขอแนะนำโปร รักษ์โลก คลายร้อน โปรโมชั่นใหม่ท้ายฤดูร้อนปีขาล อยากเป็นเจ้าของฮุนไดรุ่นไหนก็ไม่ต้องคิดหนักร้อนใจ จะจับจองรุ่นไหนก็สบายใจได้ ด้วยโปรแกรมผ่อน 25% และ 30% Creta SEL และ SE Staria Premium Staria SEL และ S H-1 Elite NS
อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นหรือลดลง ขึ้นอยู่กับสถาบันการเงิน กรุณาสอบถามที่ปรึกษาการขายก่อนสรุปอัตราดอกเบี้ยนะคะ
ยกเว้น Ioniq 5 รถไฟฟ้าล้วน 100% ไม่ร่วมรายการ แต่เปิดรับจองแล้วครับ
พลอยขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สนใจโปรโมชั่นใหม่นี้นะคะ สนใจมาคุยกับพลอยได้ที่โชว์รูม Hyundai Bangna หรือสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ